แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเป็นการทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลัง 2566 กันค่ะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ตัวโตเป็นไพ่ The Sun เลย แทบจะไม่ต้องดูดวงแล้วนะคะ แทบจะกลับบ้านได้เลยค่ะ The Sun ขึ้นมาคุมใบแรกมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสที่จะพัฒนา คนที่จะต่อยอดธุรกิจใหม่ คนที่จะเริ่มต้นใหม่ทำงานใหม่ โอกาสใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดี การเกิดใหม่อีกครั้งนะคะ ใครที่รุ่มๆดอนๆมาในช่วงต้นปีค่ะ ปลายปีแล้ว ดาวราศีย้ายแล้วค่ะ ยินดีด้วย โดยเฉพาะที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารการกินของเหลว คนที่ทำงานที่ต้องมีกัลยาณมิตร พบปะผู้คนเยอะเพื่อนฝูงเยอะ อันนี้ค่อนข้างดีมากนะคะ เพื่อนฝูงจะแนะนำโอกาสดีๆมาให้ จะบอกต่อธุรกิจของคุณงานของคุณนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ หรือถ้าใครได้รับงานมาใหม่ โอกาสมาใหม่ลูกค้าใหม่ โปรเจกต์ใหม่การต่อยอดการออกผลิตภัณฑ์ อยากที่จะทำตรงนี้ทำได้เลยนะคะ การเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ การเงินก็เช่นเดียวกันมีโอกาสมาแบบใหม่ๆ หลายทิศทางโดยเฉพาะค่ะ การเงินมาจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานที่เป็นเกี่ยวกับความสวยงาม อินฟลูเอนเซอร์ TikToker ต่างๆ ตรงนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำได้ดีมากๆนะคะ แต่การเงินติดอยู่นิดเดียวค่ะ เมื่อคุณหาเก่งคุณก็ใช้เก่งค่ะ ใช้เงินเก่งมาก ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหน่อยนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องระวังตรงนี้หรือว่าต้องวางแผนการเงินดีๆนะคะ อาจจะเปลี่ยนเงินตรงนี้ไปเป็นสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้นะคะอาจจะต้องมีจุดระวังในตำแหน่งอรินะคะ ก็จะเป็นระวังผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย อาจจะนำพาความเครียดความกดดันมาให้ บริวารลูกน้องลูกจ้างดีนะคะทำให้เราก้าวหน้าเติบโต มีความอบอุ่นนะคะ สร้างความมั่นคงให้เราเติบโตได้ดีมากๆ ต้องบอกว่าเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มความรอบคอบในการบริหารจัดการงานหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้วุ่นวายอะไร แต่ว่าอาจจะส่งผลทำให้ผู้ใหญ่เพศชายมีปัญหากระทบกับคุณได้นะคะ และในเรื่องของความรักเองนะคะ ความรักนะคะ ระยะนี้คุณจะมีความเจ้าชู้กรุบกริบนะ คนโสดนะคะ เจ้าชู้กรุบกริบแต่ว่าเอาอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาคุมสถานการณ์ได้เก่งแล้วเวลารักใครเนี่ยคนโสดบอกเลยไตรมาสนี้ทุ่มนะคะ สายเปย์ทุ่มไม่อั้นนะคะ จัดหนักจัดเต็มโอนไวใจถึงนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อเราแบบเขาเรียกว่าพอทุ่มเทลงไปมากแล้วก็คาดหวังที่จะได้รับมันมาก แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ อาจจะต้องเผื่อใจไว้บ้าง เกิดเป็นผู้ให้เนาะช่วงนี้ ส่วนคนที่มีความรักนะคะ ก็เช่นเดียวกัน เช่นคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ระยะนี้ก็คือความสัมพันธ์ยังเอาอยู่ แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สนใจคนรักเท่าที่ควรนะคะอ่ะต่อมานะคะ ในเรื่องสุดท้ายกับปัญหาสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังในเรื่องของความเครียดวิตกกังวลเล็กน้อยนะคะ ไมเกรนแต่ว่าพอคุณมียอดมีออเดอร์เข้ามาคุณก็ลืมแล้วนะคะ มีเครียดกดดันนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มี sixth sense มีจิตสัมผัส มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือโชคลาภจากความฝันได้ค่ะ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แม่หมอกุลปาลีฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วก็ favorite ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ